สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงวันนี้คุณตาวิถีไทย พามาอัปเดตต้นอะไรเนาะนี่ มีช่อดอกเหมือนเกสรเหมือนธูปนี่เห็นเหมือนธูปเห็นบ่ ยอดดอกของเราได้นี่ ดอกสีดำทมิฬ และก็มี ใบที่กำลังเป็นสมาชิกใหม่สีเขียวอ่อน กำลังน่ารักพอดีเลยเนาะ หมุนมาด้านซ้ายด้านขวา เห็นช่อดอกตัวนี้แทงออกมาด้านนี้ นี่เห็นบอกก้านสีเขียว เป็นเกสร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองตัวนี้ก็คือกันนี่ แทงขึ้นมาด้านนี้นี่ โบแมนเกสรที่ตายแห้งเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย เป็นเกสรที่ยังคงมีชีวิตเห็นบอกสังเกตก้านสีเขียวเนาะ ถ้าเป็นสีขาวๆแบบนี้แสดงว่าเขากำลังจะสร้างสปอร์แล้วก็ปลิวไป ตกเป็นต้นใหม่นี่อันนี้เป็นช่อดอกที่เหี่ยวแห้งแล้วเนาะเหี่ยวแห้งแล้วนี่ เป็นช่อดอกเก่า คุณตาวิถีไทย นี่คือต้นอะไรหรือใบใหญ่เคอเรอคาร่าเพิ่นว่า <laughs> ที่คุณตาวิถีไทยเห็นอันนี้ก็ช่อดอกบ่นี่ท่านผู้ชม ฮะ ช่อดอกหรือรากอันนี้อ๋ออันนี้รากอันนี้ราก ที่คุณตาวิถีไทยเห็น ที่เขาปลูกไว้เนี่ยสิเป็นกระถางมังกรบักใหญ่นะท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่า ต้นนี้ เขาจะขยายออกต้นใหญ่ๆเรื่อยๆผู้ปานพุ่นละปานแก้วสารพัดนึกพุ่นละขยายใบออกใหญ่ๆเนาะ ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆที่จริงตัวนี้ต้องใส่ท่อซีเมนต์ผู้แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ใส่ท่อซีเมนต์ขนาดกลางๆเขาก็จะเจริญเติบโต แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเรื่อยๆ ใบก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือต้นพิสังคุณตาวิถีไทย นี่คือโชคเก้าชั้นปาโท ฟังแต่ชื่อบ่ต้องถามว่าเป็นต้นไม้มงคลหรือไม่ นี่คือเป็นสุดยอดของต้นไม้มงคลในลำดับต้นๆเนาะ โชคเก้าชั้นเห็นบ่นี่ เป็นก้าน ตัวนี้เป็นช่อใบใหม่ เขียวใหญ่ขึ้นเนาะอันนี้ก็สิเป็นใบเล็กๆของเขา เป็นใบต้นๆของเขาเนาะพระอาทิตย์ เกสรดอกนี่บักใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ย มือนี้ เอามารีวิวเอามา return เอามาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยงว่า ต้นโชคเก้าชั้นสามารถที่จะเจริญเติบโตให้มันใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เจริญเติบโตอยู่ที่กระถางของเรา อยู่ที่ดินของเราจะใส่ให้เขา ได้มากน้อยแค่ไหน ปาทิโท คักขนาด จบคลิปนี้ละสิไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่ง โชคเก้าชั้นเป็นไม้มงคล และเป็นไม้ฟอกอากาศ เหตุใดจังว่าจังสั้น เพราะว่า ธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้านี่ ในเวลากลางวันสิคลายออกซิเจนเนาะ ในเวลากลางคืนก็สิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ ตามที่เราเรียน ในวิทยาศาสตร์เบื้องต้น แม่นอีหลีบอกคุณตาวิธีไทยแม่น สังเกตง่ายๆเวลาที่เราอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใกล้ๆต้นไม้นี่เวลากลางวันนี่ มันสิมีออกซิเจน เป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการรู้สึกมีแห้งสดชื่นเนาะใต้ต้นไม้แบบนี้เห็นไหม มีลมพัดพลิ้วอยู่ใต้ต้นมะม่วง บรรดานก อะไรต่างๆก็จะมา ทำรังอยู่เนาะ นอกจากเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วนะยังเป็นไม้แห่งการเรียนรู้ เห็นใดจังว่าจังสั้นเพราะว่า คุณครู สามารถที่จะเอาต้นโชคเก้าชั้นอันนี้ เอามาใช้เขาเรียกว่าบูรณาการกับการเรียนการสอนของนักเรียน บ่ว่าสิสอนวิชาศิลปะ วิชาอื่นๆเนาะก็สามารถใช้เรียนใช้สอนได้ ให้นักเรียนวาดและระบายสีต้นโชคเก้าชั้นนะในชั่วโมงศิลปะ ให้พวกเธอคัดไทยคำว่าโชคเก้าชั้นนี่10 คำ เขียนแล้วเขียนอีกเขียนแล้วเขียนอีก ให้พวกเธอนับ ใบต้นเก้าชั้นสิ ว่ามีกี่ใบ ต้นนี้เห็นบ่ ให้นักเรียนได้ฝึก อ่านท่องตัวเลขนับเลข เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละส่วนของต้นโชคเก้าชั้นว่าใบ มีหน้าที่อะไรปรุงอาหาร ก้านดอกดอกมีหน้าที่อะไรลำต้นมีไหมมีราก มีหน้าที่อะไรอันนี้หน้าที่ของต้นไม้ เขาเรียกว่าเรียนวิทยาศาสตร์ เวลาที่ปลูกวิธีการขยายพันธุ์ วิธีการปักชำเอาแบ่งแยกต้นของเขาไปปลูกอีกนี่ การงานพื้นฐานอาชีพเห็นบอกได้หลายอย่าง คณิตวิทย์อังกฤษล่ะภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียกว่าโชคเก้าชั้น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกชื่อว่าอะไรมันมีชื่อของเขาอยู่ได้ชื่อภาษาอังกฤษนี่เนาะ ปาทิโททิโท ประยุกต์ได้กับทุกวิชาอีหลีเนาะคุณตาวิถีไทยถูกต้องครับ นอกจากนั้นในระดับมหาลัยยังเอามาให้นักศึกษาได้สืบค้นข้อมูล ศึกษาวิเคราะห์รวบรวมเห็นบอกรวบรวมวิเคราะห์วิจัย ว่าเป็นหยัง คนจึงเรียกชื่อเอาตั้งแต่ความหมายของชื่อเป็นหยังคนจึงเรียก โชคเก้าชั้น มันเป็นแบบนี้บอกเป็นชั้นของใบนี่บอกใบนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่บอก จึงเรียกโชคเก้าชั้นที่มาของชื่อ และก็ชื่อภาษาอังกฤษล่ะอ้าว แล้วเป็นต้นไม้ของประเทศเราไหมหรือเป็นของต่างประเทศต้นโชคเก้าชั้นนี่นะ ไปศึกษารวบรวมข้อมูลมาทำเป็นรูปเล่ม รายงาน วิทยานิพนธ์ส่งอาจารย์นะมา present หน้าห้องพร้อม นอกจากนั้นอาจารย์ยังบอกว่าให้พวกเธอได้ข้อมูลมานี่ ลงข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบ่ว่าสิเป็นเว็บไซต์ YouTube Facebook Instagram Page TikTok ที่สามารถลงข้อมูลได้โหลดลงไปแล้วทีนี้ ใครอยากได้ข้อมูล ก็บ่จำเป็นต้องไปหาอ่านในห้องสมุดอีกแล้วบัดนี้ แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นโชคเก้าชั้นได้สบายมากอยู่ทั่วทุกมุมโลกก็เปิดขึ้นมาได้นะ ทีนี้ เมื่อเปิดในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้ามีคนทักเข้ามา อยากซื้ออยากหาอยากได้นี่เป็นการพาณิชย์เลยนะพวกเธอก็ขายเลยนะขายให้ได้ ให้มีรายได้อันนี้ก็เรียกเป็นต้นไม้เศรษฐกิจแล้วได้ป่ะนี่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ บาทนี้ หลังจากที่ขาย มีรายได้บางคนเฮ็ดเป็นอาชีพ เอาลูกเอาหลาน พ่อแม่นะ ลูกหลานเลนรอดบักกะปอดหัวเขียวเนี่ยมาทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกต้นไม้เพาะต้นไม้ขาย โดยเฉพาะโชคเก้าชั้นนี่เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคาจัดอยู่ในลำดับต้นๆของต้นไม้ราคาแพง แต่กระบอกแพงปานใดพอซื้อพอหาได้นะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ลำดับต่อมาโชคเก้าชั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ แม่นอยู่บอกคุณตาวิถีไทย ต้นโชคเก้าชั้นนี่สิเอามาเฮ็ดเป็นของชำร่วยได้หรือเปล่ามันแพงไหน แสดงว่าบุคคลคนนั้นที่จะได้ของชำร่วยที่เป็นกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคล ของโชคเก้าชั้นนี่ต้องเป็นคนพิเศษต้องเป็นแขก VIP แขกขาประจำหรือ คนที่เราให้ความเคารพนับถือเห็นบอก ท่านครับวันนี้ผมมีต้นโชคเก้าชั้น มาขอบคุณท่านครับวสันโอ้ต้นกำลังสวยเลยนะขอบใจมากๆครับวสัน ผมอยากได้ต้นโชคเก้าชั้นพอดีเลยเอา ไหน ไอ้ที่เซ็นสัญญาร่วมลงทุนธุรกิจพันล้านเนี่ยเอามาเซ็นร่วมกันสิเพิ่นว่าเฮ็ด MOU เลย แค่เอาต้นโชคเก้าชั้นนี่มาบรรณาการมามอบให้แทนคำขอบคุณจด นะทำ MOU เลยร่วมลงทุนธุรกิจเบิ่งหนู ปัดทิโททิโท หรือจะเป็นงานบุญ งานมงคลอะไรต่างๆ เอามาเรียงไว้นะต้นไม้มงคลมาเรียงไว้ พอแขกกำลังสกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ให้โฆษกพิธีกรมาประกาศ ฮัลโหล test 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 เพิ่นว่า แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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 หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านรับต้น โชคเก้าชั้นคนละหนึ่งต้นครับครับก็เป็นการตอบแทนน้ำใจดีของท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานมงคลสมรสในวันนี้ครับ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 ว่าซั่น ปาทิโท ไปร่วมงานร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านงานนี่บ่เคยมีจักเทื่อที่สิได้ของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลอย่างเก่งกับพวงกุญแจเนาะ ล็อกเก็ตปฏิทินนั่นนี่นี่นั่นเป็นเดี๋ยวนี้ก็สิฮิตพวก น้ำยาล้างมือเจลสเปรย์เจลเดี๋ยวนี้ฮิตเอามาแจกในงานบุญงานดองงานอย่างต่างๆ แต่มางานนี้เอาต้นไม้มงคลมาแจก นะ ถุงหิ้วหิ้วไผ่หิ้วมัน คุณยายท่านหนึ่งเพิ่นก็มา ยายขอ ต้นโชคเก้าชั้นหนึ่งต้นนะโฆษกพิธีกรรูปหล่อว่าซั่น ดูใบของเขาแล้วมันสวยมาก มันเป็นมงคลจริงๆอย่างที่พ่อพิธีกรรูปหล่อพูดนี่แหละว่าซั่น ยายปฏิโททิโทเอาไปเลยยายเอา เป็นไดเอายังมาล่ะจักรยานมอเตอร์ไซค์โอ้ เดินมาตรงหัวมุมโค้งนี่เองแหละพ่อหนุ่มพิธีกรได้การเดียวให้ เจ้าหน้าที่ของเฮานะ คนงานเราไปส่งที่บ้านยายหน่อยเด้อนี่บ้านเพิ่นตรงหัวมุมโค้งนี้ว่าซั่น ขอบน้ำใจพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อมากๆนะจ๊ะขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะพ่อคุณว่าซั่น <laughs> ตาก็ขอหนึ่งต้นนะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ ต้นโชคเก้าชั้นนี่ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล เมื่อปลูกแล้วมันก็รู้สึกให้ความสดชื่นสำหรับคนที่ปลูกนะจ๊ะพ่อคุณ ขอบใจมากนะจ๊ะสัน ปฏิโท เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือ โชคเก้าชั้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้ไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม